มูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้จัดตั้งรางวัลบุคคลทรงคุณค่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่ปฏิบัติราชการมีคุณูปการด้านต่างๆ เพื่อเชิดชูและประกาศเกียรติคุณ เป็นบุคคลทรงคุณค่า ในโอกาสครบรอบ 80 ปี การสถาปนากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ บุคคลทรงคุณค่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นางอัชรา มีวาสนา เป็นผู้ขยายงานวิเคราะห์อาหารสู่ส่วนภูมิภาค และเพื่อการส่งออก และเป็นผู้บุกเบิกงานวิจัยส่วนประกอบทางโภชนาการของอาหารพื้นเมืองไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกอบตู้จินดา เป็นผู้บุกเบิกการวิจัยเรื่องหนองฝีป้องกันไข้ทรพิษ และวัคซีนหนองฝีแห้ง จนสามารถกวาดล้างไข้ทรพิษสำเร็จตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 ผลิตวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ชนิด Fixed Rabies Virus เพื่อใช้ทั่วประเทศ และศึกษาวิจัยการผลิตวัคซีนโรคไทฟอยด์ อหิวาตกโรค ไอกรน เป็นต้น แพทย์หญิงนาทีรัตน์ สังควิภา เป็นผู้จัดทำโครงการจัดตั้งสถาบันวิจัยไวรัส และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขแห่งชาติ ศึกษาวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโปลิโอ แพทย์หญิงบุญล้วนพันธุมจินดา เป็นผู้วิจัยเรื่องยุงลายและโรคไข้เลือดออกในประเทศไทย โดยมีความร่วมมือทางวิชาการกับประเทศญี่ปุ่น และสนับสนุนให้เกิดศูนย์ทดสอบยาฆ่าแมลงขององค์การอนามัยโลกประจำภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ เภสัชกรหญิงท่านผู้หญิงปรียาเกษมสันต์ ณ อยุธยา เป็นผู้ริเริ่มโครงการผลิตสารมาตรฐานด้านยาของกลุ่มประเทศอาเซียน ริเริ่มการจัดทำตำรายาของประเทศไทย และตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทย ริเริ่มการตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อรองรับการขยายงานสู่ภูมิภาค นายแพทย์ปัญญาสอนคม เป็นผู้วางบทบาทให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นหน่วยงานที่กำกับและควบคุมมาตรฐานห้องปฏิบัติการ มีส่วนผลักดันและวางรากฐานงานด้านคุณภาพของกรมอย่างยั่งยืน จวบจนปัจจุบัน เภสัชกรหญิงอมราวงศ์พุทธพิทักษ์ เป็นผู้พัฒนาระบบคุณภาพของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อให้เป็นไปตามระบบสากล ศึกษาการปนเปื้อนของสารกำจัดแมลงในถั่วเหลือง ถั่วเขียว และงา เพื่อสร้างความมั่นใจในการผลิตอาหารเสริมเด็กอ่อน นำผลการปนเปื้อนของสารเอนดรินในถั่วเขียว ส่งให้ USFDA เพื่อให้ถอนการกักกันการนำเข้าถั่วเขียวของไทย จัดตั้งห้องปฏิบัติการตรวจอาหารดัดแปรพันธุกรรมได้สำเร็จ เภสัชกรหญิงจุไรรัตน์ รุ่งโรจนารักษ์ เป็นผู้วิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานและความปลอดภัยของอาหาร น้ำ และเครื่องดื่ม ทางจุลชีววิทยา พัฒนาชุดทดสอบยาปฏิชีวนะ และสารต้านจุลชีพตกค้างในเนื้อสัตว์ แพทย์หญิงมายุรากุสุม เป็นผู้พัฒนาคุณภาพห้องปฏิบัติการชันสูตรสาธารณสุขของโรงพยาบาล ดำเนินการศูนย์เฝ้าระวังการดื้อยาต้านจุลชีพแห่งชาติ สนับสนุนการพัฒนาชุดทดสอบโรคเลปโตสไปโรซิส พัฒนาแผนวิจัยวัณโรคแห่งชาติ ปรับปรุงแนวทางการวินิจฉัย และควบคุมวัณโรคในประเทศไทย พุทธศักราช 2562 เภสัชกรหญิง ดร.จงดี ว่องพินัยรัตน์ เป็นผู้วางระบบคุณภาพมาตรฐานสากลของหน่วยรับรองห้องปฏิบัติการ โดยริเริ่มวางระบบพัฒนาหน่วยรับรอง จนได้รับการยอมรับร่วมจากองค์การระหว่างประเทศ APLAC และ ILAC เป็นรากฐานสำคัญของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ในการเป็น National Accreditation Body ของประเทศไทย ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ภักดี โพธิสิริ เป็นผู้สร้างระบบงานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพ ริเริ่มจัดทำบัญชียาหลักแห่งชาติ ผลักดันนโยบายการวิจัยและพัฒนาสมุนไพร พัฒนาระบบการวิเคราะห์ความเสี่ยงในการดูแลความปลอดภัยในด้านอาหาร นายแพทย์ณรงค์ศักดิ์ อังคสุวพลา เป็นผู้ผลักดันการวางระบบยุทธศาสตร์และแผนงานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปรับโครงสร้างของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในปีพุทธศักราช 2545 เพื่อยกระดับหน่วยงานขึ้นเป็นระดับอำนวยการสูง ดร.กาญจนา กาญจนสินิต เป็นผู้ปรับปรุงโครงสร้างของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยขยายกรอบอัตรากำลังของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ให้เป็นระดับ 9 นายแพทย์จักรธรรมธรรมศักดิ์ เป็นผู้พัฒนางานคุ้มครองผู้บริโภคของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ให้เชื่อมโยงกับส่วนภูมิภาค ผลักดันงานพัฒนาห้องปฏิบัติการไปสู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เภสัชกรหญิง ดร.สุมน ปวิตรานนท์ เป็นผู้ริเริ่มและให้การสนับสนุนการจัดทำระบบคุณภาพห้องปฏิบัติการ ISO Guide 25 1990 ทั้งในส่วน Quality Control และ Quality Assurance ของกรม จัดตั้งศูนย์ประเมินความเสี่ยงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สร้างองค์ความรู้ด้านการประเมินความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ และการเฝ้าระวังโรค จัดทำคู่มือควบคุมคุณภาพของกองพิษวิทยาฉบับแรกของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ดร.ปนัดดา ซิลวา เป็นผู้ริเริ่มงานรับรองคุณภาพห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล ISO IEC ทำให้สำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นหน่วยงานรับรองระดับประเทศ ริเริ่มดำเนินการ Laboratory Accreditation เป็นผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของ APLAC และองค์การอนามัยโลก นายแพทย์ไพจิตรวราชิต เป็นผู้สร้างความร่วมมือ DMSC RIKEN เป็นฐานของการพัฒนาการแพทย์จีโนมิกส์ในประเทศไทย ตอบสนองต่อภาวะไข้หวัดนกระบาด 2009 ตอบสนองต่อภาวะการระบาดโรค SARS-CoV-2 นางหันษาชัยวานิช เป็นผู้ริเริ่มการให้บริการทดสอบความชำนาญ แผนงานการวิเคราะห์ Anionic Surfactant ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ผลักดันให้มีการจัดตั้ง ASEAN Cosmetic Testing Laboratory Committee ริเริ่มพัฒนาศักยภาพห้องปฏิบัติการ ควบคุมคุณภาพสารกำจัดศัตรูพืช เพื่อให้ห้องปฏิบัติการด้านวัตถุอันตราย ได้รับการรับรองเป็นผู้แทนในภูมิภาคเอเชีย พัฒนาชุดทดสอบเมทานอลในแอลกอฮอล์อุ่นอาหาร และชุดทดสอบสารประกอบอาร์เซนิกในผลิตภัณฑ์กำจัดปลวก นางจุรีพรบุญยวงศ์วิโรจน์เป็นผู้ส่งเสริมผลักดัน งานด้านห้องปฏิบัติการชันสูตรโรงพยาบาลต่างๆ ให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน ผลักดันการวางระบบมาตรฐานห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และรังสีวินิจฉัย พัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยอาหารที่มีสารพิษเจือปนและปนเปื้อน จัดทำโครงการจัดตั้งห้องปฏิบัติการตรวจหาสารไดออกซินในอาหารเป็นแห่งแรกของประเทศ และจัดทำโรดแมปเพื่อพัฒนาระบบการนำเข้าผักผลไม้และเครื่องเทศ ดร.อุสาวดีถาวระ เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมกับดักไข่ยุงลีโอแทรปซึ่งกรมควบคุมโรคนำไปใช้ควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้รับรางวัล Platinum Award ถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และพัฒนานวัตกรรมจากการวิจัยอย่างต่อเนื่องอีกหลายผลิตภัณฑ์ โดยมี 4 ผลิตภัณฑ์ที่ได้ขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทย และได้ผลิตผลงานเป็นองค์ความรู้ใหม่ เผยแพร่ระดับชาติและนานาชาติจำนวน 88 เรื่อง โดยได้รับรางวัลจากผลงานวิชาการจำนวน 19 รางวัล นางธีรนาถจิวไพศาลพงศ์เป็นผู้พัฒนาสถาบันชีววัตถุ และระบบควบคุมกำกับคุณภาพวัคซีนของประเทศ สนับสนุนการพัฒนาบุคลากร ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววัตถุในระดับสากล จนทำให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล ในฐานะเป็น National Control Laboratory ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลก ให้เป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักที่ให้การฝึกอบรม ด้านการทดสอบคุณภาพยาชีววัตถุ เภสัชกร ดร.วรวิทย์ กิตติวงศ์สุนทร เป็นผู้ผลักดันงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน เพื่อใช้แก้ปัญหาในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม และผลักดันให้เกิดการแก้ไขมาตรฐานหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ใช้สารตะกั่ว ตู้น้ำดื่มโรงเรียน สารสเตียรอยด์ในยาชุด ดร.วิยดาเจริญศิริวัฒน์ เป็นหัวหน้าโครงการนวัตกรรมแก้ปัญหาโรคเอ๋อและการขาดสารไอโอดีนอย่างยั่งยืน ด้วยการเสริมไอโอดีนทางชีวภาพในระบบห่วงโซ่อาหาร และมีผลงานการวิจัยและพัฒนาการตรวจคัดกรองภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนแต่กำเนิดในทารกแรกเกิด นายแพทย์ปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศ เป็นผู้ผลักดันงานวิจัยห้องปฏิบัติการชันสูตรโรคและประยุกต์ใช้กับงานระบาดวิทยา เพื่อแก้ปัญหาโรคติดเชื้อของประเทศ สนับสนุนความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อให้เกิดการวิจัยและพัฒนางานของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข บริหารจัดการองค์กรขนาดใหญ่และด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมานับเป็นรากฐานสำคัญสู่การพัฒนาสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างคุณค่าให้กับองค์กร เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ประเทศชาติ จวบจนปัจจุบัน